ขอบใจใหม่เสมอ จริงๆเขาเป็นเท่าแก่นะเนี่ย แต่ทำตัวยังก็เท่าทานนะ <laughs> แต่จริงๆก็เป็นเท่าแก่ มีลูกน้อง ร่วมงานอยู่เกือบๆ100 คนมั่ง ส่วนใหญ่เป็นเพศแม่ เนาะ ก็คือทำเป็นบริษัททำความสะอาด ก็ดูแลเพศแม่ให้มีงานทำ โดยประการต่างๆ ก็ แต่ปรากฏว่าเป็นคนอยู่อย่างต่ำ แต่กระทำอย่างสูง อยู่อย่างนกกระจอก แต่บินอย่างนกอินทรีปรบมือให้กับใหม่เสมอจนสุขสำราญหน่อยนะพวกเรานะ อาตมาจะติดตั้งระบบ ถ่ายทอดด้วยเพราะว่า จะต้องเอาไปออกรายการวิทยุ เนาะ เนื่องจากเรา ถ่ายทอดผ่าน FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันไม่มีวันเว้น เวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ทาง FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์ เวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน และเวลา ตี 4 ถึงตี 5ขอส่ง ใจมาเยี่ยม คุณเนตร เจ้าหน้าที่ หน้าเวทีคปท.ด้วย ทราบว่าป่วยเป็นหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดมาเยี่ยม ก็ขอให้ผ่านพ้น โรคภัยไข้เจ็บไปได้เป็นอย่างดี จริงๆความเจ็บป่วยเนี่ย ก็เป็น เรื่องที่พร้อมจะเกิดขึ้นแก่ร่างกาย เพราะว่าเรือนร่างเนี่ย จะเป็นรังโรค เรือนร่างเนี่ยเป็นรังโรค อาตมามักจะเขียนบทกวี ว่า เจ็บเป็นเพื่อน เตือนใจ ไม่ประมาท ป่วยเป็นญาติเตือนจิต อยู่ชิดใกล้ เจ็บและป่วยเตือนฉัน ทุกวันทุกวัย ฉันขอบใจ เจ็บและป่วยที่ช่วยเตือน เจ็บและป่วยเตือนใจไม่ประมาท ป่วยเป็นญาติเตือนจิต อยู่ชิดใกล้ เจ็บและป่วยเตือนฉันทุกวันทุกวัย ฉันขอบใจเจ็บและป่วยที่ช่วยเตือน เมื่อเช้านี้อาตมาตื่นขึ้นมาก็มีอาการคัดจมูก เหมือนกับจะเป็นหวัด ด้วยว่าเมื่อวานนี้ฝนตกกระหน่ำหนักเลยทีเดียวอะ อาตมาเสร็จจากเวทีคปท.แห่งนี้ ก็นั่งเรือ ไปลงที่ บางกะปิ แล้วก็ต่อรถ ไปวัดบางเพ็งใต้งานศพ ไปถึงเขาสวดกันเสร็จหมดแล้วอะ เนาะ ไปถึงเขาสวดศพเสร็จหมดแล้วอะ ถ้าจะใช้คำพูดก็คือ พอเราจะยกขาก็ลาโรงอะ ประมาณนั้น อาตมาก็เลยไปร่วม พูดคุยโอภาปราศัยกับคนที่ไปร่วมงานศพ คนหนึ่งที่ไปและเจอกันก็คือคนจังหวัดอ่างทอง ได้แก่ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์และเป็นนักสื่อสารมวลชน ในคนคนเดียวกัน แล้วก็เป็นคนที่มีอายุ 75 ปีเมื่อวานนี้ท่านบอกอาตมา อันนี้ห้ามไปแทงหวยนะโยม เวลาพูดตัวเลขอะไรต่ออะไรทีไรเนี่ยคนมักจะ เก็บเอาไปแทงหวยกันอยู่เรื่อย เพราะนั้นใครเอาตัวเลขของอาตมาไปแทงหวย ขอให้ ถูก กิน <laughs> ขอให้ถูกกินนะ เมื่อคืนนี้เจอดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ท่านมีที่ดินในทำเลดีอยู่ริมถนนใหญ่ ที่บ้านเกิดของท่าน อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ท่านมอบที่ดินนั้นให้กับเรา ทำประโยชน์ โดยที่ คิดเงินราคาถูกมากพอเป็นค่าเช่า โยมทราบไหม อาตมาเองเนี่ย เช่าที่ดินด้วยนะ ไม่ใช่แค่รับบริจาคที่ดินอย่างเดียวอะ ที่ดินบริเวณติดกับอ้อมน้อยพุทธเมตตาธรรมเนี่ย แปลงละประมาณ2 ล้านบาทแปลงละนะ อาตมาเช่าโดยคุณไพโรจน์มารม ทำสัญญาเช่าเป็นตัวแทนพุทธเมตตาธรรม ปีละ ทำเช่าปีละเท่าไหร่รู้ไหมโยมเป็นสัญญาจ่ายเงินล่วงหน้ากันเรียบร้อย โยมทราบไหม ปีละเท่าไหร่สัญญาเช่า ตอบ ปีละ1 บาท ปีละ1 บาท ที่ดินราคา2 ล้านบาท เราทำสัญญาเช่าปีละ1 บาท โดยผู้ให้เช่าเอ่ยชื่อให้ได้เลย นายแพทย์ อะไรนามสกุลของท่านจำได้ แต่ชื่อจำไม่ได้อะ นามสกุลกาญจนพิทักษ์ก็แล้วกัน ให้อาตมาให้พุทธเมตตาธรรมเช่า ปีละ1 บาท แล้วก็อีกแปลงหนึ่งใกล้ๆกันนะ เป็นที่ดินของทายาทอาจารย์กรุณากุศลาใส อาจารย์เรืองอุไรกุศลาใส สองสามีภรรยาผู้เป็นนักแปลและนักปราชญ์ตายจากไปแล้ว ที่ดินเป็นมรดกของนายกัมปนาทอุศลาใส นายกัมปนาทกุศลาใส กับ ทันตแพทย์หญิงอังสิกากุศลาใส อันนี้เป็นลูกสาวกับลูกชาย ของท่านกรุณากุศลาใสและอาจารย์เรืองอุไรกุศลาใส ที่ดินเนี่ยเกือบ2 งาน ราคาแน่นอนอยู่ในทำเลที่ดีมาก ไม่ต่ำกว่า3 ล้านบาท โยมตอบสิให้เช่าปีละเท่าไหร่10 ปีนะให้เช่า10 ปี ตอบ ให้เช่าปีละ1 บาท จำได้ว่าวันทำสัญญาเช่าเนี่ย คงจะเป็นไพโรจน์มารมนี่แหละ เป็นคนของพุทธเมตตาธรรม จ่ายเงินค่าเช่าไป20 บาท เพื่อค่าเช่า10 ปี โดยที่คุณกัมปนาทกุศลาใส ลูกชายอาจารย์กรุณากุศลาใส ทอนเงินให้กับไพโรจน์มารม10 บาท โยม จ่ายค่าเช่า20 บาท ได้รับการทอนเงิน10 บาท ในเวลา10 ปี ที่ดินราคาประมาณ3 ล้านบาทปรบมือให้กับผู้ใจบุญเหล่านี้หน่อยแล้วพวกเราอะ อาตมาอันนี้พูดจริงๆนะทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ทำเล่นๆ แล้วที่ดินที่ได้รับมาเนี่ยก็ไปปลูกผัก เอาไปปลูกกล้วย พวกเราก็ได้กินกล้วยได้กินผัก ปลูกต้นชมพู่คือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นการปลูกสิ่งปลูกสร้างที่ยึดโยง อยู่เป็นประจำแล้วก็เอามาทำประโยชน์ อาตมายังคิดเลยทีเดียวว่าที่ดินทำเลดีๆเนี่ย ถ้าให้เช่าปีละ1 บาท สัก10 ปี อาตมาว่าเราจะทำประโยชน์อะไรได้เยอะเลยทีเดียว เราก็จะไปทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นโดยที่ไม่ยึดครอง แล้วก็ไม่ครอบครองปรปักษ์ด้วยเพราะว่ามีสัญญาเช่าอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่อาตมาทำมายังเป็นกิจลักษณะเลยทีเดียว และอยากจะฝากบอกกับพี่น้องให้ได้รับรู้ความจริงว่า ในสังคมไทยเนี่ยมีคนใจบุญแบบนี้เยอะมาก แน่นอนเขาไม่ได้บริจาคที่ดินให้เรา แต่ให้เราเช่าปีละ1 บาทเป็นเวลา10 ปี คิดดูก็แล้วกัน อันนี้โยมจะฟังดูว่าเป็นการให้ จริงๆที่ดินต่างๆนานาในประเทศในโลกนี้ เราก็ใช้ประโยชน์ชั่วคราวทั้งนั้นแหละ ต่อให้เราเป็นเจ้าของโฉนด เราก็ใช้ประโยชน์ได้ชั่วคราว สุดท้ายก็ต้องเป็นสมบัติของคนอื่นอยู่นั่นแหละ ต่อให้เป็นของทายาทเผลอๆก็อยู่กับเราอยู่กับทายาทไม่ได้นาน อันนี้ก็เลยอยากจะเล่าให้พี่น้องของเราได้ฟังไว้ อย่างอาจารย์ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ย ได้บริจาคที่ดินแปลงหนึ่ง โดยมีลักษณะแบบให้เช่า ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงข้าม ที่ว่าการอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองและติดปั๊มน้ำมันด้วยนะโยมนะ คิดดูก็แล้วกันว่าทำเลเนี่ยงามขนาดไหน อาจารย์ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ยให้เราไปทำประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เพื่อที่จะได้มีรายได้มา ดูแลการงานเพื่อผลประโยชน์แก่ส่วนรวม โดยที่ท่านเองไม่คิด คือคิดเงินนะแต่คิดเงินแบบเหมือนไม่คิดอ่ะ คือทำเป็นพอเป็นพิธีว่าเป็นสัญญาเช่า และจริงๆก็คือจ่ายเงินเพียงแค่พอเป็น น้ำจิ้มเล็กๆเท่านั้นเอง แล้วประโยชน์ส่วนใหญ่คือหมายความว่าถ้าเราลงไปทำประโยชน์ ผลที่ได้เนี่ยก็เอามาทำบุญทำกุศล เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม อาตมาจึงได้พูดคุยกับดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองเมื่อวานนี้ เราพบกันในงานศพ เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับพี่น้องไว้ว่า ถ้าท่านทั้งหลายต้องการจะมีชีวิตแบบเป็นผู้ให้เนี่ยนะแน่นอนเราไม่ได้ให้แบบยกให้ หรือโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ เหมือนกับที่ดินที่ป่าโพธาราม ราคาประมาณ40ล้าน50ล้าน รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างด้วย อันนี้ทำหน้าที่โอนให้ กับส่วนรวมมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ตอนนี้อาตมากำลังทำโครงการส่งเสริมต้นตาล สืบสานต้นโพ ส่งเสริมต้นตาล และสืบสานต้นโพ พยายามที่จะนำที่ดินที่โยมเคยทำฟาร์มหมูเก่าเนี่ย มาทำเป็น สถานปฏิบัติธรรม จะบอกว่าวัดเราก็ไม่ได้สร้างวัดอยู่แล้ว เราไม่พยายามสร้างสิ่งใหม่ๆโยมจำไว้ สังเกตดูที่คปท.ของเราเนี่ย เราก็มาใช้ประโยชน์ ในที่แห่งนี้โดยไม่มีเจตนายึดครองเป็นของตน เรามาใช้เป็นที่ชุมนุมเพื่อ สร้างจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และสู้ต่อเพื่อประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อย่างมุ่งมั่นฟันฝ่า ลำบาก แต่เรามีแค่ลำบากกายแต่มีความสบายใจ ลำบากกายแต่สบายใจวันนั้นอาตมาเป็นสมณะรูปหนึ่งในสองรูป ที่ไปบิณฑบาตหน้า รัฐสภาจำได้ไหมวันที่9 อะไรนะ 9 เมษายน 2568 โยมกว่าอาตมาจะตัดสินใจไปบิณฑบาตหน้า รัฐสภาเนี่ยอาตมาคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วนะ อาตมาต้องไปเซอร์เวย์ก่อน ต้องไปนั่งอยู่บริเวณหน้าวัด แก้วฟ้าถูกต้องไหมโยม นั่นแหละไปนั่งหน้าวัดแก้วฟ้าแล้วก็ไปตีสีกับพระที่วัดแก้วฟ้า เนาะ จนกระทั่งพระที่วัดแก้วฟ้าเนี่ยเห็นท่านจันทร์ไปนั่งอยู่ก็มาแสดงความคารวะเคารพเป็นอย่างดีเลยทีเดียวอะ แล้วปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งอาตมาเล่าให้พี่น้องของเราฟังเนาะ วันนั้นที่อาตมาจะออกมาเดินบิณฑบาตที่หน้ารัฐสภาเพื่อ ขอบิณฑบาตกาสิโนเนี่ยไม่ให้กาสิโนผ่านสภาเนี่ย ขณะที่อาตมาเดินออกมาจากวัดอาตมาไปตั้ง ที่ตั้งที่มั่นที่วัดก่อน วัดแก้วฟ้า แล้วอาตมาก็เดินบิณฑบาตโดยมีพระโดยมีสมณะปิ่นเกล้าอิทธิภาโวนะจากกำแพงเพชร นะมาร่วมบิณฑบาตกับอาตมาด้วย ขณะที่อาตมากำลังเดินออกจากวัดนั่นเอง มีพระภิกษุ ในวัด แก้วฟ้า เดินกลับจากบิณฑบาตพอดี ทันทีที่พระภิกษุรูปดังกล่าวเห็นท่านจันทร์กำลังเดินออกบิณฑบาตไปที่หน้ารัฐสภา พระรูปนั้นตรงรีเข้ามาแสดงความเคารพท่านจันทร์นะ หยิบกระเป๋าสตางค์ในอังสะขึ้นมา และหยิบเงิน100 บาทมาวางไว้บนฝาบาทท่านจันทร์พระใส่บาตรพระคิดดูกันแล้วกันโยม พระใส่บาตรสมณะเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย ปรากฏว่าสมณะจันทเสฏโฐ ได้รับเงิน100 บาทจากพระภิกษุ ดูเหมือนว่าท่านจะมีอายุประมาณสัก60ไม่น่าจะเกิน70ประมาณนะ ท่านแสดงความคือแสดงความดีใจเป็นอย่างยิ่งที่พบปะเจอกับอาตมา ท่านหยิบสตังค์จำนวน100 บาท มาใส่บาตรอาตมาอาตมาก็เลยให้ท่านวางไว้บนฝาบาตร บอกกับท่านว่า ท่านครับผมขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยที่ท่านมีความเอื้อเฟื้อกับกระผม อุตส่าห์ใส่บาตรผมด้วยเงิน100 บาท เงิน100 บาทถือว่าผมรับอนุโมทนาสาธุบุญของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านช่วยเอาเงินจำนวนนี้เนี่ยไปเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดแก้วฟ้าหน่อยได้ไหมครับ ท่านบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเจตนาของท่านจันทร์เนี่ยผมจะทำตาม แต่ท่านก็ดึงเงินจำนวน100 บาทดังกล่าวบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ตู้บริจาคของวัดแก้วฟ้านะครับ โอ้แม่เราก็รู้สึกปลาบปลื้มกับ การที่ท่านทำบุญ2 ต่อ 1เอาเงิน100 บาทมาวางไว้บนฝาบาทท่านจันทร์ และผู้นั้นไม่ใช่ใครนะแต่คือพระที่วัดนั้นนั่นแหละ หลังจากนั้นท่านก็นำเงิน100 บาทบนฝาบาทท่านจันทร์เนี่ย ไปหยอดใส่ตู้วัดแก้วฟ้าบอกว่าเอาเป็นค่าน้ำค่าไฟ จำได้ว่าวันนั้นมีโยมหลายคนใส่บาตรแบบนี้ คือเอาเงินมาใส่บาตร แล้วอาตมาก็บอกว่าไหนๆโยมทำบุญใส่บาตรแล้วเนี่ยโยมเพิ่มความพยายามอีกหน่อยหนึ่งได้ไหม โยมเอาเงินจำนวนนี้ไปหยอดตู้วัดแก้วฟ้า วัดแก้วฟ้าหน้ารัฐสภา วันนั้นคนใส่บาตรจำนวนเท่าไหร่อาตมาไม่ได้นับหรอกแต่หลายคนนอกจากพระรูปนี้เป็นพระรูปที่หนึ่งก็มีญาติโยมคนอื่นทยอยใส่บาตร จริงๆอาตมามักจะบอกกับโยมว่า ถ้าจะทำบุญที่ดีเนี่ยไม่ต้องเอาเงินใส่บาตรนะโยมเนาะ การเอาเงินใส่บาตรเนี่ยไม่ใช่เป็นการทำบุญที่ถูกต้อง แต่ก็นั่นแหละคนส่วนใหญ่ก็ทำกันแบบนี้กันมาเยอะแล้ว ต่อไปมันควรจะอยู่ที่พระแล้วล่ะว่าเมื่อรับแล้วเนี่ยเงินนั้นจะทำอะไร ถ้ารับแล้วเงินนั้นเอาไปเป็นประโยชน์ของวัด เข้าวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดแล้วไม่ใช่วัดเราด้วยวัดนั้นเนี่ยอย่างที่อาตมาไปแวบที่วัดแก้วฟ้า อาตมาก็ให้คนที่เอาเงินมาใส่บาตรอาตมาเนี่ยเอาไปหยอดตู้วัดแก้วฟ้าซะ ไม่ต้องเอามาถวายเรา ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ เพราะนั้นก็เลย นำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยวันที่9เมษายนเนี่ย เรารู้สึกทุกข์ทรมานมากกับอากาศร้อนตอนเช้าเนี่ยไม่สู้กับอะไรนะ แต่ตอนอากาศ เที่ยงบ่ายนี่สิโอ้โหร้อนจนทุกข์ทรมานเลยทีเดียว แต่ใจอาตมาจะแวบกลับเข้าวัดแก้วฟ้าแล้วนะวันนั้นน่ะ เพราะวัดแก้วฟ้าเขามีห้องแอร์คอยต้อนรับท่านจันทร์ด้วย มีห้องแอร์ติดแอร์เย็นฉ่ำเลย ไอ้นั่นแหละแต่มาคิดดูว่าดูสิพี่น้องของเราอุตส่าห์มากันมืดฟ้ามัวดินแล้วแต่ละคนก็ร้อนเหมือนกันกับเราด้วย เชื่อว่าหลายคนก็คงมีห้องแอร์อยู่ที่บ้านเนาะ หลายคนที่มาชุมนุมเนี่ยมีห้องแอร์อยู่ที่บ้านถ้าอยากสบายก็ไปอยู่ห้องแอร์ที่บ้านสิ แต่นี้ที่เรามาหน้ารัฐสภาไม่ใช่อะไรหรอก เราต้องการ ทนลำบากเพื่อให้ประเทศสบายไง ทนร้อนเพื่อให้โลกเย็นทนหนักเพื่อให้โลกเบา โยมว่าไหม เราทนร้อนเพื่อให้โลกเย็นเราทนหนักเพื่อให้โลกเบา เราทนลำบากเพื่อให้โลกสบาย หลังจากนั้นอาตมาก็พยายามฝืนจากนั่งเก้าอี้อาตมาก็ไปนั่งพื้น แล้วก็พยายามเหยียดขาเพราะเมื่อยเหลือเกินจนกระทั่งสิ้นสุดการชุมนุม และวันนั้น เราก็ได้ผลตอบแทนที่น่าภูมิใจครึ่งหนึ่ง 50% กล่าวคือ ทางรัฐบาลและรัฐสภาเนี่ยถอยกฎหมายคาสิโน ออกไปก่อน ถอยกฎหมายคาสิโนออกไปก่อนแต่ยืนยันว่าทางรัฐบาลและรัฐสภานะ ยืนยันว่ายังไงก็จะไม่ถอน ยังไงก็จะไม่ถอนแต่จะถอย ในขณะที่พวกเราได้ตะโกนพร้อมพรั่งเสียงดังโดยทั่วกันว่าต้องถอนมิใช่แค่ถอย ต้องถอนมิใช่แค่ถอย และต้อง ถอนมิใช่แค่ถอย ถ้าคุณไม่ถอยเราจะถุย พอจะเข้าใจไหมโยม ถ้าคุณไม่ถอยเราจะถุย <laughs> เราจะถุย ซึ่งแหมฟังดูก็ดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่จะทำยังไงได้ เวลาทำงานกับคนหน้าด้านเนี่ย มันก็ต้องอาศัยความอดทน และการต่อสู้ชนิดที่เป็นการสู้ต่อพอสมควรเนาะ อาตมาจึงเห็นด้วยกับพวกเราอะว่า น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน เนาะแล้วหัวใจอ่อนๆ ของคนหน้าด้านทำด้วยอะไร เมื่อกี้อาตมาคุยกับคุณใหม่เสมอจนสุขสำราญ คุณใหม่สังเกตไหม คนที่เขาทำชั่ว ทำไม่ดีเนี่ย ทำไมเขามีน้ำอดน้ำทนและมีความอึดต่อการทำความชั่วความไม่ดีเหลือเกิน อาตมาบอกว่าดูสิ คนบางคนเนี่ย ต้องระเหตุไปอยู่ต่างประเทศเป็นเวลาเกือบ20 ปีเนี่ยกลับมายังมีลูกฮึดลูกอึด ทำในสิ่งที่อย่างเช่น Entertainment Complex อาตมาชอบคุณเปลวสีเงิน ที่ใช้คำพูดว่า Casino Complex โยมอย่าไปพูดตามรัฐบาลนะ ว่า Entertainment Complex โยมพูดตามเปลวสีเงินดีกว่า เนาะ แล้วเปลวสีเงินเนี่ยเป็นนักเขียนที่มีความคิดความอ่านสุขุมลุ่มลึกมาก จนกระทั่ง นักข่าว หรือ คนอ่านข่าวหลายคนเลยทีเดียว นำคอลัมน์ของเปลวสีเงินไปอ่าน ผ่านสื่อสารต่างๆนานาหลายช่องทาง และจงรับสู้ไว้ได้เถิดว่า เปลว สีเงิน หรือป่าโรจน์ งามแม้น ใช้คำเรียกขาน ว่า คาสิโนคอมเพล็กซ์ ไม่เรียกขานว่า Entertainment Complex ถือว่าคำที่ป๋าโรจน์หรือเปลวสีเงินเรียกเนี่ย ถือว่าเป็นการพบกันครึ่งทางไหม คือเขาต่อว่าเราว่าเรียกคาสิโนอ่ะ จริงๆเป็น Entertainment Complex แต่ป๋าโรจน์เปลวสีเงินพูดว่า เป็นคาสิโนคอมเพล็กซ์ คือจริงๆหลักใหญ่ใจความมันคือคาสิโนอะ หลักใหญ่ใจความมันคือที่เราต่อต้านเราไม่ได้ต่อต้าน complex ถูกต้องไหม ไอ้ที่เราต่อต้านเราไม่ได้ต่อต้านคอมเพล็กซ์เราต่อต้านคาสิโนซึ่งอยู่ในคอมเพล็กซ์ อุปมาเหมือนกับที่อาตมาได้พูดไว้ไงว่า คุณมีน้ำผึ้งบริสุทธิ์ อยู่ 90% แต่มียาพิษอยู่ในนั้น 10% ผสมกันระหว่างน้ำผึ้ง 90 กับยาพิษ 10 ผสมกันแล้วคุณจะดื่มไหม แล้วคุณจะให้ลูกของคุณดื่มไหม เห็นไหมคุณจะบอกว่ามันมียาพิษแค่ 10% แต่น้ำผึ้งมีตั้ง 90% ตรรกะแบบนี้เนี่ยอุปมาแบบนี้ชัดเจนไหมโยม ช่วยเอาไปเล่ากันต่อๆด้วยนะ เอาไปเล่าต่อๆกันด้วยว่า คาสิโนคอมเพล็กซ์เนี่ย คาสิโนมี 10% แต่คอมเพล็กซ์เนี่ยมี 90% ก็คือยาพิษมี 10% น้ำผึ้งมี 90% 90 10% ก็ไม่ควร 5% ก็ยังไม่ควร อะไรที่ชื่อว่าเป็นความชั่ว ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้น่าฟังมาก ความว่า อกตังทุกขตังเสยโย พี่น้องจำไว้ อกตังทุกขตังเสยโยแปลว่าความชั่ว ไม่ทำเสียเลยจะดีกว่า เห็นไหมนี่คือคำตรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า อกตังทุกขตังเสยโย ความชั่ว ไม่ทำเสียเลยจะดีกว่า เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาต่อสู้และสู้ต่อพวกเราไม่ใช่ต่อสู้แค่คาสิโนคอมเพล็กซ์อย่างเดียวนะ แม้กระทั่งชายแดนกัมพูชา กับไทย เราก็ไปร่วมต่อสู้ด้วย ระยะหลังมีชื่อของแม่ทัพภาคสอง มาให้เราได้ชื่นชมยินดีกับแม่ทัพภาคสอง จำได้ว่าเมื่อกี้ฟังจากพ่อหนุ่ม ท่านคือพลโทบุญสิงห์ ถูกต้องใช่ไหม นั่นแหละท่านแม่ทัพภาคสอง ขนาดรัฐมนตรีสั่งการมานะว่าให้ถอยทหารน่ะ คือไม่รู้เป็นอะไร รัฐบาลชุดนี้เนี่ยถนัดแต่ถอย ถนัดแต่ถอย หรือถนัดแต่ถอน แต่คาสิโนน่าจะถอนกับไม่ถอนแค่ถอย แล้วก็ที่ตามเมืองทมเนี่ยก็สั่งให้ถอยทหาร อาตมาอุปมาแล้วแบบนี้ขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งเผื่อท่านทั้งหลายไม่ได้ฟัง ถ้าบ้านของโยมนะ มีใครสักคนหนึ่งบุกรุกเข้ามาแล้วเกิดการโต้เถียงกันว่าคุณ จะเข้ามาในบ้านของฉันทำไม บ้านนี้ฉันพักอาศัยกินอยู่หลับนอน ด้วยการครอบครองสิทธิ์ มีโฉนด ฉันเป็นเจ้าของโฉนดในพื้นที่บ้านหลังนี้ สรุปก็คือฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มาเป็นเวลานานแล้ว คุณเข้ามาแล้วคุณทำท่าทำทางจะมายึด บ้านของฉัน ก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างมากมาย อีกคนหนึ่งที่มาบุกรุกบอกว่าก็เมื่อ100 ปีที่แล้วที่นี้เป็นที่ของปู่ย่าตายายฉันนะ โยม ก็เมื่อ100 ปีที่แล้วที่นี้เป็นที่ของปู่ย่าตายายฉันนะฉันเป็นลูกหลานของปู่ย่าตายายนะ ฉันก็ควรจะมีสิทธิ์ในที่ดินที่ปู่ย่าตายายเคยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์